สนับสนุนโดยนิโลบน เซ็ตหน้าใสสำหรับวัยแรกรุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวผู้หนึ่ง ซึ่งเกิดมาในกองของขวัญมากมาย เธออยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนที่เป็นเพื่อนของเธอ เธอจึงทำรายการขึ้นมารายการหนึ่ง ชื่อว่ารายการ แง่
กำลังฟังเพลินเลย
ฟังเพลินยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการแง่
แงะค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มา
สวัสดีแบบเบญจางคประดิษฐ์ด้วย
ยังไงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มแงะกันเลยของเยอะมากนะคะวีคนี้
มา ฝั่งทีม
มากล่องแรกกันเลยส่งมาเป็นคู่อ่ะ
มา
มี2อันจากนี่มี
มา ช่วยกันแกะ
อ่ะ
แบงคอกนี่เองค่ะ
ค่ะแบงคอก
มาคนละกล่องช่วยกันแกะ
คนละกล่องแล้วกันนะดีดีดี
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
น่ารัก
น่ารักอ่ะ ตุ๊กตา
เฮ
เฮ้ย เดี๋ยว้นะ Hi I am มินิส้มอุ้ย
ใช่ I am mini tubtim อ่ะผิดกล่อง
อ้าวสลับกันอะ <laughs> I am มินิ tubtim น่ารักอ่ะ เดี๋ยวขอแงะดูข้างในก่อนนะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักจัง นี่ค่ะ ข้างนอกเขาเขียนว่า limited edition 1:1 ก็คือมีตัวเดียวในโลก ไม่มีขายที่ไหนอ่ะ
อุ
เฮ้ยน่ารักจัง
้ย เจใส่แว่น
แล้วก็ใส่ชุดนอน
เนี่ยชุดนอนพ่อแฟงปกติใส่ชุดนี้สีฟ้าเลย
นี่เหมือน tubtim ไหมอ่ะ
เหมือนก็นี่ดูกรีดตาอย่างเงี้ยเหมือนทีมเลยอ่ะ
นี่กรีด อายไลเนอร์อย่างนี้นะคะ เขียนคิ้วอย่างนี้
น่ารักมากชอบมากเลยค่ะ
น่ารักจังเลยไหน อุ้ย ข้างในมีชุดอ่ะ
มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยน
โอ้ เดี๋ยว tubtim ขอดู packaging เขาก่อนทำน่ารักมากเลยดูสิ
เหมือนมากเลยอ่ะ
อ๋อ มีแบบทำได้ คือหน้าตายังไงเขาทำได้หมดเลยนะคะ tubtim ว่าเหมาะกับเป็นทำเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างนี้เนาะ
เนาะ
นี่เขามีชุดให้ด้วยนะคะในนี้ เรามาดูกันข้างในมีอะไร มีสติกเกอร์เหรอ
ใช่
แล้วก็มีชุดแขวนมาให้ในนี้
สติกเกอร์ก็จะเป็นชื่อเราเลยนะ
เขาบอกว่าอะไรอะ Shop the latest fashion นะคะ อ๋อ มีเสื้อผ้าให้เราช้อปปิ้งได้อีกนะ
นี่
ให้ตัวเราใส่เนี่ยก็เข้าไปที่
อ๋อเราก็
minimeworld.com mini shop ตรงนี้นะคะ เหมือนไหมอ่ะเหมือน
เหมือนมากปกติเจ๊จะใส่แว่นแบบนี้เลยอ่ะ
แล้วก็ชอบใส่ชุดนอนจะส้มอ่ะไม่ใช่แค่ใส่ตอนนอนนะ
ไปไหน
ใส่ออกไปกินข้าวไปเติมน้ำมันไปเดินห้างนางใส่ชุดนอนตลอด แล้วก็ต้องเป็นตัวเนี้ยเนี่ยมีชุดให้ด้วยนะคะ
โอ้
เขียนว่ามินิ tubtim มีไหม
อ้าวมีมินิส้มน่ารักจริงๆ
มินิส้ม สติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์รูปหน้าเราด้วยเนาะ
ใช่เราตามนั้นเลย
เฮ้ยอันนี้ชอบมากอยากเอาไปไว้ในรถ
เนาะเหมาะกับเป็นของขวัญจริงๆเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่เหมาะกับแบบเป็นของขวัญวันเกิดเป็นของขวัญให้คนพิเศษอะไรเงี้ยเอ้ยเนี่ยทีมลองปล่อยผม
ใช่ เฮ้ยปล่อยผมได้ด้วย
เฮ้ยมีตลกเฮ้ยจะต้องปล่อยผม
ปล่อยผมได้ด้วย
ปล่อยผมยาวผมยาว
เอ้ยผมยาว้มาก
ปล่อยผมได หรือว่าเราก็อยากมัดผมเขาเราก็มัดผม
เนาะ
ตลอดกุ้งกิ้งกุ้ง
กุ้ง
กิ้งนี่
<laughs>
มัดผมเหมือนทับทิมมากเลยอ่ะไหนใส่กางเกงในป่ะเนี่ยดูก่อน
ถ้าไม่ใส่คือจะเหมือนมากใช่ไหม
เหมือนไม่เหมือนตัวจริงใส่อยู่อ๋อเขามีกางเกงในมีอะไรอย่างงี้
<laughs> เอากลับบ้านทำจริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมกดข้างในแล้วมันมีอะไรแข็งๆเฮ้ย
เอ้ามีเสียงได้อัดเสียง
ใช่เหรอ มีลำโพงอยู่ข้างในอ่ะเฮ้ยอ่านยังไงอ่ะกดตรงไหนกดหูไม่มีกดหน้ากดปากไม่มีกดตาไม่มีกดตรงไหนโว้ย
กดตรงไหนอ่ะ
ข้างในเขามีแข็งๆนะทับทิมดูก่อนนะนี่เราล้วงไส้ทับทิมก่อนนะคะ
<laughs> ดูนี่ Limited Edition
นี่ limited 1 ต่อ 1 มีแค่ตัวเดียวนะคะนี่ถอดรอง่เท้าออกมาได้ด้วยเฮ้ยอัดเสียงยังไงอ่ะอยากรู้เดี๋ยวนะฮัลโหลฮัลโหล
ตัวนี้ ใช
ทับทิมกดตรงไหนอ่ะตูดเหรอไม่ใช่อ่ะ อ้าวทับทิมแงะออกมาแล้ว ฮัลโหล
อ๋อ
อ๋อเราต้องอัดเสียงของเราก่อนนะคะ
เอามาก่อนเอาออกมาก่อน
นั้นทับทิมจะพูดว่า ทับทิมเองค่ะจากรายการแงะ ฮิฮิฮิ เราก็ยัดเข้าไปในนี้นะคะ ถือว่า
เยอะ
เจ๊งยัง ทับทิมเองค่ะจาก
<laughs>
รายการแงะ
ทีมตื่นได้แล้วมาแงะได้แล้วนอนตื่นสาย
ทับทิมเองค่ะจากรายการแงะ ชอบ
นี่
ทีมตื่นได้แล้วมาแงะได้แล้วนอนตื่นสายได้ยินปะ
<laughs> ชอบจัง
แนะนำใครกำลังหาของขวัญให้คนรักคนรู้จักอะไรนะคะลองเข้าไปดูได้มินิมีน่ารักมากขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ
ต่อมาค่ะเด็กหญิงนิชาพรพันอารามนะคะจากสุราษฎร์ธานีจ้ะ
อืม
นี่
ราด
อ่ะ
นี่ทีม
อะไรอ่ะ
sorry ไม่มีงบ
sorry เปิด
เปิด <laughs> sorry ไม่มีงบเปิด
sorry ไม่มีงบ จ้ะ
นี่
ไม่มีงบแล้วในนี้มีอะไร
วิ มีทอฟฟี่อยู่ในนี้ หนึ่งอัน
เฮ้ยกลัว
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ย
ดินน้ำมัน
<laughs> น้องบอกงบน้อยเอาดินน้ำมันไปกินก่อนน้องบอก
<laughs> แล้วก็มีลูกหิน
ลูกหินนะคะเอาไว้เล่นกันอันนี้เอาไว้ใส่ในตู้ปลาได้สวยๆแล้วก็ยังมี
นี่
tag name tag ด้วยนี่
จากน้องกิมจิ
น้องกิมจีสวัสดีค่ะพี่พิมพ์พี่ส้มเอาของมาให้ค่ะเป็นร้านของเพื่อนๆลองเอาให้หนูออกแบบหนูเลยเอาของมาใส่ให้เพื่อนคล้ายๆไข่เซอร์ไพรส์ค่ะแต่เป็นดินน้ำมันนะคะหนูเลยส่งให้พี่พิมพ์ลองเล่นดูข้างในแบ่งกันกินแล้วหนูก็เปิดร้านออกแบบการ์ดด้วยนะคะนี่
แบ่งกันกินแสดงว่าในนี้มีของกินเหรอ
หรือว่า เดี๋ยวอันนี้เขาบอกว่าเขาทำเหมือนไข่เซอร์ไพรส์ไง เราก็ต้องแงะออกมาก่อน
ข้างในเฮ้ย
เฮ้ยมีของ
มีหิน
<laughs> มีหิน
แล้วน้องบอกให้แบ่งกันกิน <laughs> กินอย่างไร
กินหินแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ทับทิมชอบไอเดียน้องนะเหมือนแบบไข่เซอร์ไพรส์อะของอันนั้นนะที่เป็นช็อกโกแลต
<laughs> เหมือนทีมตอนเด็กๆเลยอะ
ทำขายเพื่อนอะ
ใช่ที่ประดิษฐ์นู่นนั่นนี่อะ
อย่างนี้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะแต่พี่กับพี่ไม่กินหินน่ะ
<laughs>
ต่อมาจาก นี่ช็อปโชว์แบนนะคะจากป่าแดด
ชมคือเชียงใหม่เนาะ
เชียงใหม่ใช่ไหม50100ฝากให้พี่พิมพ์และพี่ส้มใส่นะคะติดตามรายงานแงะทุก
อืม
EP ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร
ลายแบบอุ้ยลายผ้าแบบเชียงใหม่มาก
โอ้ย
ตึงมาจะตึงตึงมาจะตึงตึงเพลงมาเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยน่ารัก อะ
นี่
ดูเชียงใหม่
น้องเป็นสาวเชียงใหม่ไปจะตึงตึงมาจะตึงตึง
นี่ <laughs> เฮ้ยน่ารักจริงๆเนาะดูแบบ
ผ้าไทย
รักษาวัฒนธรรม
รักษาวัฒนธรรมไทยนี่นะคะขอบคุณมากนะคะจากช็อปโชว์แบนนี่เชียงใหม่ปะจะตึงตึง
ขอบคุณนะคะ <laughs>
ต่อมาค่ะจาก ไอชิคชิคพหลโยธินกรุงเทพเหมือนกัน
กรุงเทพนะ
เจ๊ส้มสุดน่ารักพี่ทับทิมสุดสวยอ๋อ
นี่ของเจส้มอันนี
เฮ้ย ของเจ๊ส้มอัน้นี้ของทับทิม
ของทับทิม
อ๋อ
ขนตาจะแบบว่า
จะหนากว่า
หนากว่าก็จะคือส่ง
เขาโอ้ส่งมาเยอะเอาแรงลองแงะขึ้นมาดูนะคะ เอามาดู
อ่า
ไอชิคชิคนี่ สวัสดีค่ะพี่ทับทิมและเจ๊ส้มติดตามแงะมาทุกตอนเลยชอบมากเลยค่ะวันนี้ส่งสายขนตาไอชิคชิคของที่บ้านอ๋อเขาทำเอง
อือหือ อืม
เลยเลือกแบบ1 and 3มาให้พี่ทับทิมนะคะโดยใช้เบอร์3เป็นฐานแล้วซ้อนด้วยเบอร์1 อ๋อืเขาซ้อนกันขนตาจะฟุ้งฟิ้งเดี๋ยวเจ๊ส้มก็เป็นลุคเบาๆนี่
อ ม อืม
ลองไปดูได้นะคะที่ IG ไอชิคชิคนี่น้องส่งมาให้นะคะไหนขอดูซินี่มาดูกันว่ามีกี่แบบเราติดเบอร์3ก่อนอันนี้หนาๆเสร็จแล้วเราก็ติดเบอร์1นะคะก็คือซ้อนขนตา
เนาะ อืม
น้องเป็นห่วงสุขภาพขนตาครับพิมพ์มากเพราะขนตาไม่ค่อย
<laughs> นี่
เดี๋ยวครับพิมพ์ติดโชว์
ตอนนี้เหรอ
ใหม่ใน IG เดี๋ยวเราติดตามชมดูกันนะคะวันไหนติดขนตาปลอมสวยๆส่งมาให้เยอะเลยขอบคุณมากค่ะจากไอชิคชิค
อ๋อ มา ขอบคุณนะคะ ต่อมา
รัตธา
รัฐแบนบารัฐแบน
รัตธาโปเกมอนโกรัฐแบนนะคะ
<laughs> จากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะพี่ทับทิมจากร้านเสื้อรัตตาแบรนด์ดูรายการของพี่ทับทิมและติดตามพี่มานานแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เห็นช่วงนี้พี่ทับทิมใส่แต่ชุดหวานๆไม่ได้แต่งแนว street เลยส่งเสื้อแนว street มาให้นะคะ
โอ้
เสื้อตัวนี้เป็น limited 80 ตัวด้วยนะคะ
ค่ะ ไหนมาดูเสื้อแนว street ของน้อง
ใส่แต่หวานๆใช่ไหม
รัตตาแบนจริงช่วงนี้ใส่แต่หวานๆจริงนะไม่ค่อยได้แบบแต่งเท่ๆโอ้เท่อะ
น้องเขาก็เลยแบบอยากให้ใส่แบบ street
นี่
เขาบอกว่ามีแค่80 ตัวนะ
80 ตัว Limited Edition นะคะทับทิมเป็น1ใน80เฮ้ยแต่ผ้าดีนะ ผ้าดีมากเลย
นี่ไงมีแบรนด์เขาอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่ใส่เท่ๆแบบนี้นะคะดูข้างหลังรัตตา น่ารักมากเซ
เดี๋ยวให้ทับทิมใส่ถ่ายนะ
อะไรนะ ขอบคุณนะคะจากรัตตาแบรนด์ผ้าดีๆส่งมาอีกสัก10
ขอบคุณค่ะ
ตัว
<laughs> ต่อไป
จากเด็กหญิงแสนรักฟาร์มาซิริกุ
ฟาร์มาซิริกุ
คืออะไรอ่ะ
เขา
เป็นลูกครึ่งเปล่าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
จังหวัด เป็นลูกครึ่งแน่เลยอ่ะโอ้
เฮ้ย
เราจะรวย
รอบนี้น้องส่งเงินมาเยอะมากเลยนะคะ
<laughs> เต็ม
เดี๋ยวนับตังค์ก่อนนับตังค์ก่อนโอ้โหรวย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  เฮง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 
<laughs> รวยมากอ่ะ
เฮ้ยน้องส่งตังค์เยอะอ่ะ20
สวัสดีค่ะหนูชื่อไมมินหนูเรียนอยู่โรงเรียนมูลนิธิอะไรวัดศรีอุบลรัตนารามวันนี้หนูส่งของมาให้หลายอย่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ขอให้ชอบนะคะ
ค่ะพี่ทับทิมชอบมากเลยชอบเอาไปแกล้งคนเมียอุ้ยน่ารักจังเลย
นี่เขาฮิตกระเป๋าใส่เหรียญกัน
นี่ ส่วนอันนี้ทับทิมจะไปพับไปแกล้งคนที่
เดี๋ยวไปซื้อส้มตำกินกันข้างล่าง
เนี่ยพับอย่างเงี้ยก็ไปซื้อปลาส้มตำข้างล่าง แกล้งเขาแกล้งนี่พับอย่างเงี้ยพับอย่างงี้เฮ้ยมันผมโชกุนมันงอกออกมา
บ้าไม่เหมือน ใช่มันไม่ได้
นี่อย่างงี้เดี๋ยวเอาไปซื้อส้มตำแบบนี้
เดี๋ยววันหลังเราแกล้งเอาไปวางที่พื้นแล้วเราก็ถ่ายดูว่าใครจะเก็บ
สรุปทับทิมมาเดินมาเก็บคนแรกเลยเจ๊ส้มแกล้งขอบคุณมากนะคะต่อมาจากเด็กหญิงดาลันตาเยจากปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะพี่ทับทิมหนูชื่อดารันนะคะส่งรอบ3อ๋อใช่ใช่ใช่น้องดารันจำได้แล้ววันนี้หนูส่งเป็นของกินค่ะหวังว่าพี่จะชอบนะคะรักพี่ทีมค่ะฝากให้เจ๊ส้มด้วยได้เลยโว้ย
<laughs> ขอบคุณนะคะ Next ค่ะ พี่ทับทิมพี่ทับทิมพี่ส้มพี่ส้มลิปสติกพี่ส้ม <laughs> แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ส่งเยอะ พี่ทีม พี่ทับทิม มีเป็นเห็ดหลุมเทไอเนี่ยช็อกโกแลตลงไปในหลุมแล้วก็เอาบิสกิตจิ้มไปอย่างนี้
แล้วพอมันแห้งแข็งมันก็จะมาเป็นอันนี้
ใช่ค่ะใช่อันนี้เดี๋ยวทับทิมทำกับเจ๊ส้มอันนี้ดีกว่า
มา
นี่ My Garden เด้อเด้อ
วันนี้เราก็จะมาทำสวนเห็ดกันนะคะ
สวนเห็ดค่ะนี่แล้วเราก็จะ
อุ้ยดูดิ
ทับทิมว่าทำง่ายเนี้ย
เหมือนเลยอ่ะเดี๋ยวพอจุ่มลงไปเนาะ
นี่นะคะน้องๆแค่ใส่ ช็อกโกแลตเข้าไปในนี้แหละ <laughs> นี่อันนี้เห็ดทับทิมเห็ดสีชมพู
แล้วก็ใส่อย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น ต่อมาสี น้ำตาลนะคะนี่ทับทิมทำรูนี้ดีกว่าโอ้ยทับทิมทำสวยมาก
สวยมากอะไรอ่ะ
<laughs> นี่นะคะแล้วก็จิ้มให้ช็อกโกแลตมันเข้าไป
ดูดิ มีลายด้วยนะแต่ละอันอ่ะอันนั้นลายเห็ดมาริโอ
มาริโอเมาเลอร์หรือเปล่า
ทีมเราใส่ช็อกโกแลตสิ้นเปลืองไปเปล่าเดี๋ยวเห็ดไม่ครบ
<laughs> อ่ะ ทับทิมลองทำเห็ดหลายสีด้วยดีกว่าอันนี้
เออใช่เรา mix ได้เนาะอันนี้เป็นเห็ดสุขภาพ3สี
เห็ดรวมมิตรนะคะแล้วเราก็ใส่จุ๊ก
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปแช่เย็นใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน
ใช่
ป่ะ
กล่องใหญ่มากเลยจากร้านชิคกลาสนะคะ
นี่
IG ชิคกลาสค่ะหวังว่าจะชอบแก้วแฟนซีนะคะ รู้เลยแกะมาเจอแก้วแฟนซี
ไม่เอาได้
ยังไม่ทันเซอร์ไพรส์
อุ้ยแก้วแฟนซี
แก้วแฟนซีเป็นยังไงหรือ
โอ้
อยากจะรู้มันเป็นอย่างไร ไม่เคยพบเจอเฮ้ย
เป็นลูกเบสบอลอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เบสบอลแล้วดูหลอดเขาดินี่นะเราดูจากตรงนี้ใช่ไหมบึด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 เนี่ยหลอดไปรอบๆเลยอ่ะ
แล้วทั้งมัน อีก5 นาทีกว่าน้ำจะถึงขึ้นมา
เปิดดูข้างในนี่นะคะก็เป็นที่ใส่น้ำข้างในแล้วก็กินน่ารักอ่ะ อ๋อมีหลายอันอุ้ยมีหลอดสวยๆด้วยนะคะ
โหลดาว
มีอีกอันนึงเฮ้ยแก้วหลอดไฟ
อะไร อืม
อ๋อเราตั้งด้านนี้แล้วเราก็กินน้ำด้านนี้นะ
นี่ใส่หลอดได้
เนี่ยใส่หลอดเข้าไปนะคะ
เอาไปทำเป็นแจกันก็ได้นะนี่จริงๆแล้วเนาะ
แฟนซีจริงๆ ใช่ใช่เอาไปทำเป็นแจกันดอกไม้อ่ะมาอีกมีแก้วมาอีก
ใส่ดอกไม้ แก้วอะไรเนี่ย
เฮ้ยแก้วยาวแก้วหรือดัมเบลเนี่ยโหเฮ้ยอันนี้ค่ะพิมชอบมากเลย
ดู ล้างยังไงอะ
เก่ง ล้างยังไงอ่ะ
เอาอะไรล้างอะ
อ๋อใช้ที่ล้างขวดนมแบบยาวๆนะคะหรือไอ้นี่ไงที่ล้างห้องน้ำยาวๆอ่ะ
เจนึกว่าเอาข้าวสารใส่แล้วเขย่าเขย่าเขย่า
อ่า
ก็ตอนที่แม่บอกให้ล้างขวดนมทับทิมอ่ะให้เอาข้าวสารใส่แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า
อ๋ออันนั้นแบบสมัยดึกดำบรรพ์
ขอบคุณนะคะน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
เด็กหญิงเมษาเข็มทองกรุงเทพค่ะ
ค่ะ กรุงเทพดินแดง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่น้องส่งดินสอน่ารักน่ารักหมีภูนะคะพวงกุญแจ
ดินสอ
น่ารักน่ารักพวงกุญแจจ้าง
นี่กระเป๋าสลักชื่อ tubtim กับ
กระเป๋าเฮ้ย นี่มีชื่อกระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าใส่อะไรอะเหรียญ
นี
นี่ค่ะมีโน้ตอยู่ข้างในนะโน้ตทู
่ อันนี้ไม่มีอ่ะ
พี่ทับทิมอ่ะพี่ทับทิมคะช่วยนางพวงกุญแจให้พี่ทีมงานด้วยค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวทับทิมจะถือกล้องนะคะทับทิมจะส่งมอบให้พี่จูเนียร์อ่ะสวัสดีค่ะพี่จูเนียร์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องบอกว่าให้ส่ง
น้องมาส่งมอบ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ให้ทีมงาน
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
มิงทีมงาน
นะ
ทีมงาน
โอ้ทีมงานค่ะพี่ทับทิมถือกล้องชัดไหมคะ
<laughs> ชัดครับ
โอ้ย
เออ
ถ่ายเก่งอ่ะ
ใช่ไหมดีป่ะ
ทับทิมถ่ายเก่งอ่ะ ฟินฟินต่อมาค่ะ เด็กหญิงบุญญานุชนะคะ อินทองตา อยู่แถววัดอรุณ
วัดอรุณ
โอ้นี่สกุชชี่
สวัสดีค่ะพี่ทับทิมพี่ส้มคะหนูชื่อขิมนะคะหนูส่งรูปภาพปริศนาไปให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ภาพปริศนา
อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะคะใครนะและลูกอมชินจังสกุชชี่ด้วยและมีเกมมาให้เล่นค่ะ
ค่ะ
ให้เอาเยลลี่หนอนวางบนจมูกเอาเข้าปากให้ได้
แล้ว
ใครชนะได้ลูกอมสีแดงไปเลย
อ๋อ ได้ค่ะลูกอมสีแดง
นี่ถ้าชนะจะได้ลูกอมสีแดงอันนี้ใช่ผู้แพ้ได้อะไรเปิดในกล่องแล้วน้องเขาบอกนี่เขาแถมลายเซ็นให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยสำหรับผู้แพ้
ของรางวัลเราอันนี้ ผู้แพ้
ได้ลายเซ็น
ได้ของในกล่อง
รู้แพ้รู้ชนะแล้วค่อยเปิดอีกซองนะคะใบที่สองนี่อันนี้ใบที่สองเขาบอกรู้แพ้รู้ชนะแล้วค่อยเปิด
อ๋อ
มา
งั้นน้องบอกว่าให้เอาอันนี้นะคะ
เอาหนอนวางไว้บน
จมูกเยลลี่วางไว้บนจมูกแล้วก็กินให้ได้ใช่ป่ะเจสัน
จมูก ให้กิน แล้วมันจะกินยังไงอ่ะ อูยาก
อย่างนี้เหรอ
โอ๊ยไม่ได้
มีขี้มูกไหมเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยทับทิมเริ่มจากตรงนี้ได้ปะ ทับทิมเริ่มจากตรงนี้นะ เฮ้ย เอาไป ทีละคน
ไม่ได้
ทับทิมต้องทำให้ได้ทับทิมไม่ยอมแพ้
เขาให้วางบนจมูก
นี่ทับทิมวางอันนี้เลย
ตลก
เฮ้ยมา
กระแทกหนึ่งที ไม่ได้ ตลกอ่ะ ยากมากอ่ะ
มันไม่มา
เกือบ โอ้ยได้ เฮ้ยทำได้ไงอ่ะเมื่อกี้
ได้แล้วเอาไว้ตรงนี้แล้ว มา เดี๋ยวเขามาเงยหน้าเยอะๆ
ตรงนี้เหรอ ยอมแพ้
ยอมแพ้นะคะ
ไปเปิดแผ่นสองเลย
ไปสองเอาหนอนเยลลี่วางบนมือผู้แพ้ค่ะหลับตาด้วยนะคะผู้แพ้
ไม่อ่ะ
หมดแล้วแค่นั้นแหละ น้อง
อะไรอ่ะงงอ่ะ
อันนี้ชุดไทยจำได้
นี่มันนี่เหมือนเจ้าแม่ปางอะไรแล้วกัน
ชอบมากเลยลายเส้นน้องน่ารักดีอ่ะ tubtimtube นะคะรูจมูกกว้างมากอันนี้ ขอบคุณมากนะคะสนุกมากเลย
เยลลี่อร่อยอ่ะ
เยอะอร่อยมากขอบคุณค่ะต่อมาค่ะ จากช่อพกาสถิตโชคไพศาลนะคะกรุงเทพค่ะใกล้ๆกันเฮ้ยมีส่งเสบียงของกิน ไอ้นี่เคยเห็นมาม่าเผ็ด
เขาชอบ challenge กันตอนเนี้ย
เขาบอกว่าเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เผ็ดที่สุดของเกาหลี
อืม
จัดให้ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใน ช่วงพิเศษนะ
อืม
ชิ้นสุดท้ายแล้วของวันนี้ใช่ไหม
ใช่
จากแบรนด์นาดามาดา อยู่ที่มีนบุรีค่ะ
มันมาดา
แบรนด์มาดา ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะจากเพจ tubtim.ruby.mallika_club น้องทำเพจของแฟนคลับ tubtim ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ ทับทิม
เอ้ยน่ารักเอ้ยนี่
อันนี้ส้ม
ส้มทับทิม
สร้อยเนาะเป็นข้อมือ
สร้อยข้อมือค่ะน่ารักน้องทำเองอ่ะ
อืม
เป็นหินเหรอ
แป้งปั้นอ่ะ
เป็นแป้งปั้นน่ารักน่ารัก
อืม
นี่ถ้าทำเป็นสร้อยก็ดูน่ารักดีนะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สนับสนุนโดย นิโลบน เซ็ตหน้าใสสำหรับวัยแรกรุ่น ขั้นตอนแรกสัมผัสกับฟองโฟมที่นุ่มละเอียดกับ Deep Clean and Refreshing Foam ด้วยสารสกัดจากเห็ดหลินจือ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ขั้นตอนที่ 2 กับสัมผัสที่เหนือกว่ากับ Blue Marine Essential Serum ด้วยสารสกัดจากเห็ดหลินจือ สาหร่ายสไปรูลีนา ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ขั้นตอนที่ 3 ปลอบประโลมผิวด้วยเนื้อครีมที่บางเบากับ Nourishing Cream ด้วยสารสกัดจากแอปเปิลช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่า ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะปรนนิบัติผิวของคุณด้วยสารสกัดชั้นยอดที่เราตั้งใจคัดสรร นิโลบนเซ็ตหน้าใสสำหรับวัยรุ่น by Celeb Skin Happiness ซื้อทั้งเซ็ตได้ราคาสุดคุ้มเพียง 1,190 บาท สั่งซื้อได้แล้วที่ www.celeb-skinhappiness.com หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 0861111127 หรือ Line celeb 111
และในตอนนี้ก็ถึงเวลาผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านจะได้พบกับเกม คีบอาหารเผ็ดเด็ดพิสดารด้าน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  ผู้เข้าแข่งขันคนแรก tubtim mallika งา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 ปะทะผู้เข้าแข่งขันคนที่สองเจ๊ส้มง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 ม
และนี่ก็ถึงเวลาที่เราจะมาแข่งขัน คีบอาหารเผ็ดเด็ดพิสดาร
กลัวไหมกลัวเปล่า
<laughs> ไม่กลัว
มากติกาคือ
อุ้ย กติกาก็คือว่าเรานะคะ tubtim และเจ๊ส้มจะต้องเป่ายิงฉุบแล้วก็เลือกเมนูว่าจะกินเมนูไหนเสร็จแล้วก็ต้องเป่ายิงฉุบอีกทีนึงเพื่อที่จะเลือกอุปกรณ์การคีบหรือตักอาหารนั้นๆโดยที่คนที่คีบหรือคนที่ป้อนเนี่ยไม่ใช่ตัวเองคือไม่ได้กินเองแต่ว่าจะให้ผู้ท้าชิงเป็นคนคีบให้
อืม อืม ใช่ เป็นคนคีบ
งงไหมงง
จับเวลา2 นาทีนะ
จับเวลา2 นาทีในการกินค่ะมาดูอุปกรณ์ของเรากันก่อนนะคะตะเกียบยักษ์นี่
กับที่คีบ
กับที่คีบนะคะแล้วก็เมนูนั่นก็คือนี่คือมาม่าเกาหลีเผ็ด
น้องเขาส่งมาให้
ที่น้องส่งมาให้เมื่อกี้นะคะ
ที่เขาบอกว่าเผ็ดมาก
เผ็ดมากที่สุดนะตอนนี้
อื ม
ไม่รู้ว่าไม่เคยกินเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าค่ะแล้วเวลากินต้องกินแบบกินจริงจังนะน้องปูก็ต้องกินปูต้องดูด
อืม เขาคีบอะไรให้ก็ต้องกินใช่ไหม
ก็ต้องกินอย่างนั้นใช่ค่ะมีตัวช่วยให้นะคะถ้าเผ็ดมากๆก็คือกินเห็ดที่เราทำอ้าว
<laughs> อ้าว <laughs> มันยังไม่เย็นหรือเปล่า
มันไม่ขึ้นมา มันยังไม่เย็นอ่ะต้องใช้ช่องฟิตเห็ดกินไม่ได้นะคะงั้นกินน้ำค่ะ
ยัง นี่ค่ะ
<laughs> น้ำจากแก้ว
จากแก้วที่น้องแฟนคลับส่งมาให้แก้วแฟนซี <laughs> มาใครแพ้ใครชนะได้เลือกก่อนดีกว่าได้เลือกเมนู
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ใครชนะได้เลือกเมนูก่อนค่ะส่วนคนป้อนก็ต้องใส่แว่นอันนี้ด้วย
อืม
มาถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงฉุบ
เย้ เจ๊ชนะ
เจ๊ส้มเลือกราเมงแน่เลยอ่ะ
เจ๊เลือกราเมง เย้วันนี้ชนะ
ได้เจ๊ส้มเลือกกินราเมงเผ็ดนะคะเดี๋ยวเรามาไปฉุบเลือกอุปกรณ์กันนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์อันไหน
เป่ายิงฉุบ
ยิง
ทีมได้เลือก
เอานี่ราเมงก็ต้องกินกับตะเกียบแล้วกติกาก็ต้องใช้มือซ้ายด้วยโอเคมาเริ่มเลย
นะ ใส่แว่นห้ามมอง
ใส่แว่นด้วย ตึง
มาโดยเจ้ต้องเอามือไขว้หลังนี้
ค่ะ ทับทิมเอามือ
สอดเข้ามา
แม่แดง โอเคมาพร้อม
เดี๋ยว อุ้ย อันนี้ยากเดี๋ยวขึ้น
อ่ะ เยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะ
เอาอร่อยเหรอ เผ็ดเปล่า
คีบดีๆกระเด็น
มันยากอ่ะ
คืออร่อยมากเลยอ่ะ
เอา อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกกระตา
รีวิวหน่อยอ่ะรสชาติเป็นไงอยากรู้
อร่อยมาก
อยากกินอันเนี้ย
อร่อยอร่อยแต่ว่ามันเผ็ด
อ่ะ เอ๊ะ
มันจะจกตาอย่างเดียวเลยพิมพ์คีบเก่งขนาดใช้มือซ้ายอ่ะ
นี่ไงใช้มือซ้าย ได้ไหมอ่ะ
ห้ามมองมะเนี่ย
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ เอามันมีลูกชิ้นปลาไม่ใช่เหรอ
หาดิ
ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่เหรอ
ไม่ใช่เร็วๆจะกิน
ไหนอ่ะนี่เหรอไหนวะ
เวลา5 นาที5 วินาทีสุดท้าย
อ้าว5
2 1หมดเวลา
อยากกินอ่ะอ๋อหมดเวลาแล้วเว้ย เป็นไง ปาก
จะจิ้มมันจะจิ้มตาอย่างเดียวเลย
ดูปาก แซ่บป่ะ
คือทิมจะป้อนโดนตาไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ มันสูงอะมองไม่เห็นอยากรู้ว่าอันนี้เขาบอกว่าบะหมี่เกาหลีอันนี้เผ็ดสุดนะคะ
อร่อยมาก โคตรอร่อย เผ็ด
โอ
แล้วนี่อะไรตัวเองต้องกินส้มตำ
้ เผ็ดอะเผ็ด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 
เผ็ดเนาะ เผ็ดเผ็ดจริงตาทีมส้มตำ
ต่อมาส้มตำเบอร์ของทัพทีมนะคะเจ๊ส้มจะใช้เป็นที่คีบเมื่อกี้เราเป่ายิงฉุบเฮ้ยที่คีบล้างยังเนี่ย อุ้ยเละแน่เลยอ่ะ
อุ้ยทีมถ้าเจ๊ที่โดนปูทีมก็ต้องกินนะ
ได้ทีมชอบกินส้มตำมากพร้อมค่ะ
แว่นตามมา
ผมเลอะได้เลย
มือซ้ายใช่ไหม
มือซ้ายค่ะเอาไงก็ได้อ่ะอย่าเข้าตา
พร้อมแล้วบอก
เก็บผมเก็บคองอเข่า เจ๊ส้มจับจานนี้พร้อมค่ะคีบอาหารเผ็ดเด็ดพิสดาร ทำไมมันสั่นอย่างนั้น ปล่อยสิ
ได้ป่ะอ้าวปล่อยแล้ว
คีบแล้วก็ปล่อย อร่อยอร่อย กระเทียมทั้งก้อน
จริงเหรอ
โอ้ ยกระเทียมทั้งเม็ด มีแต่กระเทียมอ่ะ
ปูได้ปู
ตัวแล้วดูเลย โอ้ยมีปูด้วย
อุ้ยทีม hardcore
เสียงดูดชัดมาก
ขอดูปูเร็วๆกินปูอยู่เมื่อกี้
อะไรวะ
ผักกรอบ
ไหน ไหนอะ
โอ้ยปู
โอ้ พริก
อร่อยปะวะ
อร่อยโอ้ โอ้ส้มตำกระเด็นปู
เฮ้ยทำไมเจ๊ตักแต่ปูอะ เสียงดู
ปูเค็ม
เค็มไม่โดนเลยอะไร อูเผ็ดมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
กัดโดนพริกอ่ะ
5 4 2
กัดโดนพริกก่อน
หมดเวลา
ไหนวะ อะไรอ่ะ
เผ็ดมาก พริกสด
เละป่ะ
ว่าไม่เละแต่เผ็ดมาก
แสดงว่าเจ๊คีบเก่ง
โอ้
ตาเหลืองเลย มี
โอ้ยอันนี้เผ็ดกว่าราเมงเยอะส้มตำ
เอาจริงเหรอ
มันเป็นพริกเผ็ดอ่ะ
โชคดีวันนี้โชคดีมากเลยอ่ะ
เห็ด
อุ้ยเป็นยังไงรสชาติ
อร่อยแซ่บมากค่ะ
ยังไม่รีวิวอันนั้นเลย
แบบมันเป็นตำปูปลาร้า
แต่ปูเค็มมากเลยใช่ไหม
ปูเค็มมากเป็นการกินที่แบบแซ่บ เอานี่กินนอกรอบแล้วเนี่ย ใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะคะคอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวจะจัดให้เลย สำหรับวันนี้โอ้เละเทะ
เพียงแชร์คลิปนี้มีแจกของรางวัลกันด้วยนะจ๊ะไปติดตามกติกาได้ที่แฟนเพจเลยและก็ใครที่ชื่นชอบรายการแงะอย่าลืมกด Subscribe นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะส่งของมาร่วมสนุกในรายการส่งมาได้ที่ tubtimtube ตู้ปน10ปนสพระโขนงกรุงเทพ10110 จ้า ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยนิโลบนเซ็ตหน้าใสสำหรับวัยแรกรุ่น มิ้งกินเผ็ดได้เปล่าอ้าวกินได้อีกแล้วเอ้ยจูเนียร์กินเผ็ดไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
เอาทีมถือกล้อง
มานี่
มา
มองเขาคอมเมนต์มาว่าให้พี่จูเนียร์กิน
ไม่เห็นมีเลย
คำเดียว
ไอ้มิงมาคีบ
มาค่ะพี่มิ้ง
โอ้สวัสดีครับ
จัดนะคะ
มองไม่เห็นอ่ะ
สักหนึ่งเกมเริ่ม
อืม
ไหนวะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวเผ็ด อะไรอะไร